แล้วก็ตอนนี้มีน้องไทยแทนนะครับ ลงไปแทนพี่โอ๊ตปราโมทนะครับ
ครับผม โอ้โหยิงสวยจริงครับมีก้า
ครับผมบลูเดวิล
เราเกิดจากพลังแห่งความรัก นี่คือรางวัลที่แสนยิ่งใหญ่ Rise and shine
สายรุ้งที่สดใสเป็นของเรา
ขอบคุณที่มีกันอยู่ตรงนี้ เราเกิดจากพลังแห่งความรัก นี่คือรางวัลที่แสนยิ่งใหญ่
แม้จะเป็นได้แค่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยแล้วให้มา แล้วก็ชูตโอ้โหวันสองชูต Peemwasu
จริงครับวันนี้
Copper 3คะแนนแรกประจำวันนี้
โอ้โหแล้วแม่นมากครับสวยมาก
สุดยอดครับ โอ้โห เอาเว้ย แล้วลุย ลุยมา Heart น้อง Heart ยกสวยเอาครับบลูเดวิล
มันต้องเป็นทั้งแบบผู้แบบออกแบบแท็กติกเทคนิค
ใช่ คุณจะลงไหมต่อไปเนี่ยคุณจะลงไหม
ผมว่านะเกมต่อไปมันจะเป็นเกมกีฬาที่เขาเอาจริงเอาจังกันมากๆแน่ๆเลย
จริง
ผมบอกเลยดู line up นักกีฬาผมแต่ละคนดูซะก่อนเต็มที่มากๆ ฝั่งนู้นก็ดูจะไม่เบาเหมือนกัน
ทีม มันออกไปอีก มันยากเฉยเลยมาครับ Peemwasu เหลือนาทีเดียวครับตอนนี้ช่องว่าง 5 คะแนนครับ Peemwasu ชนะ
Like เขาไม่ดีเธอเองรู้ดีว่าเขาไม่ดีทำไมยังรักอยู่ดีก็ไม่รู้ I don't get it. Like รักที่ดีเธอเองรู้ดีว่าฉันนั้นมีลองมองให้ดูดีๆจะได้รู้ I will end your pain ให้เป็นฉันเองที่มาเป็นใจของเธอ You're crack ให้เป็นฉันเองที่สร้างรอยยิ้มให้เธอ Step back เวลากำลังเดิน I want you learn yeah ฉันจะไปกับเธอ step forward yeah คนเราคงไม่คู่คงจะเลย so maybe I can fix that. Hey, it's such a way ที่ทำไม่ดีจะไปไม่ต้องเก็บมันไว้ girl just change you gotta change so run to me but won't be I'm a transformer yeah.
อันนี้ครับคนนี้ ได้ทุกรูปแบบนะสำหรับ Peemwasu
คุณผู้ชมครับ 47 วิช่องว่าง 3 คะแนนครับ เสมอคือแบ่งแต้มนะแบ่งคะแนนกันนะครับแล้วสีน้ำเงินดูจะเร่ง speed ครับ โดนสีส้มกดดัน
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting.
OLYMPOP 2025
เราเกิดจากพลัง
สายรุ้งที่สดใสเป็นของเรา
Love, we got the power of love. จะมากันไว้ทั้งปลายทาง This is our generation. และ finally วันนี้ก็เป็นของเรา
แต่งองค์ทรงเครื่องขึ้นเที่ยวมาเลย
นาฬิกายังเดินต่อไปไม่มีวันหยุด ชีวิตเกิดมาครั้งเดียว เราเกิดจากพลังแห่งความรัก นี่คือรางวัลที่แสนยิ่งใหญ่ Rise and shine.
สายรุ้งที่สดใสเป็นของเรา ถ้าไม่ได้ฟัง ทุกๆคำที่เคยบอกไว้ งดงามแม้ยังห้ามใจ ฉันจำได้เสมอ ที่เธอ
Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get, get, get away, get away, darling, 'cause everything you heard is true. Your poor little heart will end up alone. 'Cause Lord knows. ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้อยู่ไม่ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้ที่ยังอยู่ในใจ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยากขอโทษที่ทำไม่ได้ ที่วาดไว้ด้วยกันจะให้ฉันต้องฝันคนเดียว จะให้ฉันต้องฝันคนเดียว จะให้ฉันต้องฝันคนเดียว My only one ที่รักครับ You're my only one ที่รักครับ I only you ที่รักครับ I only you ที่รักครับคนเดียวที่อยู่ในใจ คนเดียวไม่แบ่งให้ใคร แค่นี้คงพอเข้าใจ
You are mine.
ที่รักครับ OLYMPOP 2025
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the
พวกเราเหล่ามาชุมนุม ต่างกลุ่มใจรัก สมัครสมาน ล้วนมิตรจิต
เราเกิดจากพลังแห่งความรัก นี่คือรางวัลที่แสนยิ่งใหญ่ Rise and shine สายรุ้งที่สดใสเป็นของเรา
ก็จะเอาโค้ชบาสมาคุมฟุตซอล เอาโค้ชฟุตซอลไปคุมยิงปืน
มันสลับกัน
แต่นี่คือความพร้อมนะครับ และอาจารย์ครับบอกพร้อมแล้วเชิญจ้า โอ้ยมี
낭비하지 마 네 시간은 은행. 서둘러서 정리해. 얘는 real bad 바닥.
You're my bestie, my star, the other half of me. วันที่แสนจะธรรมดา ดีขึ้นมา when I'm with you. You're my bestie, you're my star, you're the other half of me.
ร้องไห้อยู่ไม่ได้ถ้าเธอไม่อยู่ โปรดรับรู้ที่ยังอยู่ในใจ เธอจะเคยบอกฉันว่า อยากขอโทษที่ทำไม่ได้ ที่วาดไว้ด้วยกัน ทำให้ฉันต้องฝันคนเดียว
จากนี้ฉันต้องฝัน จากนี้ฉันต้องฝัน คนเดียว
แล้วบูเดวิลให้มาชูด Copper บลูเดวิล เอาครับ มิว
For your love เธอเปลี่ยน my heart เป็น my heart Say wow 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 เธอทำให้ love love น่ารักน่ารักกับเธอคนเดียว Only one ฉันนั้นยอม Never been like this before. Happy every day Let me see your side. Say wow say wow say wow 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 Say wow say wow น่ารักกับเธอคนเดียว I'll be a good boy, a good boy จริงๆไม่เคยน่ารักเลย Say wow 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 wow.
แหวกมาเฮ้ยสามแต้มไหมลองดูคะแนนซูซ่า
นานแค่ไหนยังคงหวั่นไหวว่าเรามีกันที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้อยู่ไม่ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้ที่ยังอยู่ในใจ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อย่าขอโทษที่ทำไม่ได้ ที่วาดไว้ด้วยกันจากนี้ฉันต้องฝันคนเดียว จากนี้ฉันต้องฝันคนเดียว จากนี้ฉันต้องฝัน คนเดียว We got it ต่อให้โลกนี้จะไม่มีแสงสว่างอย่าไปกลัวอย่าเอาแต่คิด We're gonna light it up จะพรุ่งนี้หรือวันไหนก็เป็นวันของเราเพราะว่าฟ้าลิขิตไว้ให้มันเป็นเรื่องจริง ลาจากกันครั้งนี้ คงเป็นครั้งสุดท้ายเดินมาไกลเท่านี้ มันก็ดีแค่ไหนในทุกวันใหม่ จากนี้จะไม่มีข้อความใดไปหาอีก จากนี้เราต้องจากกันโดยสมบูรณ์
ルビーちゃん何が好きチョコミントよりもあなた愛をちゃん何が好きストロベリーフレーバーよりも
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the
พวกเราเหล่ามาชุมนุม ต่างกลุ่มใจรัก สมัครสมานล้วนมิตรจิต
낭비하지 난 이 시간은 은행 서둘러서 정리해. 얘는 real bad 바닥
เราเกิดจากพลังแห่งความรัก นี่คือรางวัลที่แสนยิ่งใหญ่ Rise and shine.
สายรุ้งที่สดใสเป็นของเรา
แต้มนะครับ แต่ว่าการแข่งขันของเราเนี่ยก็เหมือนบาสเกตบอลทั่วไปเป๊ะๆเลย จะแบ่งออกเป็น 2 ครึ่งนะครับ ครึ่งละ 12 นาที แล้วก็เวลาพักครึ่ง 5 นาที สามารถขอเวลานอกได้ 2 ครั้งนะครับ ครั้งละไม่เกิน 1 นาที แต่จริงๆเมื่อกี้ที่ขอกันก็เกินตลอด
จำได้ไหมในวันที่แปลกของเรามันอ่อนไหวนึกถึงคราวที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกัน
ขอความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต
Day one อยากให้เธอนึกถึง day one วันที่เราจะได้รักกัน